ปวดหน้าเลยเพราะกวนวันนี้มีแต่คนหน้าตาแย่ๆอ่ะหันให้ดูข้างหลังเนี่ยคนหน้าตาแย่ๆดูโอ้โห
สวัสดีครับ เดี๋ยวตีให้ตุย สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ก็หน้าตาแย่อีกคน ตายละ
ช่องเดี๋ยวตีให้ตุยครับ
เดี๋ยวตีให้ตุยม่อนนะฮะแล้วพี่เจตนะครับแล้วก็พี่หนุกนะครับไม่น่าเชื่อม่อนเจตหนุกอาร์ตสิทธิ์ชุ้งนะครับ ครบหมดเลย
คือผมมาถ่ายละครมาใช่ไหมกลับมาผิวดำเลยกลัวคนว่าไปแอบซุ่มซ้อมมาหรือเปล่ากลับ
อ๋อถ่ายละคร
กลับมาไปหาพี่ชุ้งเลยพี่ชุ้ง เอาสักวันหนึ่งขอให้
แต่ตอนนี้ไม่อยากพูดชื่อชุ้งในรายการละ
ทำไมฮะ
แม่งไม่ค่อยว่าง
อ๋อคนไปเรียนเขาเยอะ
ใช่เราเรียนกับชื่ออะไรดีวะ
ช้องช้อง
ช้องโปช้องนะ
โพช้อง
โปแชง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 
ไปเรียนโพแชงนี่แหละครับ
อะไรเรียกโปแชง แล้วก็นู่นอีกตัวหนึ่งฮะทำเป็นซ้อมทำเป็นโปรนี่ครับแบงค์ใจดีครับทำมาเป็นซ้อมแล้วเดี๋ยวมีพี่โสมอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเอาเป็นว่าก็มีลูกค้าเล็กๆน้อยๆแล้วกันขออนุญาตแจ้งเลยแต่ก็ไม่ได้แบบ ขายอะไรกันรุนแรงมากอยากตีกอล์ฟให้ดีนะครับมีวิธีการเดียวนะครับไปรับรถนะครับที่ The Next Shine and Chill นะครับแล้วคุณจะตีกอล์ฟดีขึ้นครับขอบคุณ The Next Shine and Chill ด้วยครับเลียบทางด่วนรามอินทราใน ซี ดี ซี ครับจะ wrap จะล้างได้หมดแล้วคุณจะตีกอล์ฟดีขึ้นครับ งงอะดิกูงงกูงง โหนี่แค่เปิดกางเกงนี่ก็รู้แล้วว่าใครอะรองเท้าแล้วก็รู้ว่าใครสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับครับผม
สวัสดีครับ ออกกาโม
น่าจะรู้ว่าใครนะครับโอเคครับแค่นี้พอแล้วครับทีมวันนี้อาร์ตพี่หนุกพี่แฟม โอ้
สวยครับ
นี่ช็อต tracer
ตีโดนลูกไหมเนี่ย
นี่กลางแฟร์เวย์ครับช็อต tracer เห็นเส้นป่ะเห็นเส้นป่ะนี่ช็อต tracer โอ้โห นี่สิทธิ์ช้างที่เดียวกับกูเลย ยอด โอ้ยพอดีเลย
ยอดเยี่ยมมาก มีด้วยเหรอชนะหรือแพ้
ดีจัด โบกี้ครับ เยี่ยมครับ ดีป่ะดีป่ะไอ้ นั่นแน่พัลเดิน
พี่ผากี้
ผมก็กี้นี่พี่หนุ่มพัฒนา
อ่า
ชนหมดชนหมดชนหมดครับ เฮ้ย
นี่มันนิ้วแฟ้มปะเนี่ย
สนามซ้อมไม่อยู่ในบ้านเขา
ชิจ้า
ดีดีได้รางวัล
ชิจ้า
พี่ชอ พี่ชอเดี๋ยว พี่ชอเล่าเดี๋ยวนะ พี่ชอเล่าหน่อยนะ โอ้ยไปไหนวะหน้ากู
เฮ้ย
ใจสั่น โอ้ยโอ้ เฮีย สวยครับพี่หนุก เฮ้ยเฮ้ยนกนกนก
เฮ้ย บ่อเดียวกันหมดเลย
หลุมสองแล้วฮะมาฮะ tee off ไปคนละทิศคนละทาง แต่ก็มาอยู่บนกรีนด้วยกันพัดอะไรครับพี่แฟมอ๋อ
อ๋อพัดพาพัดพา
พัดพามอน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยนี่พี่หนุ่มดีกว่าพี่หนุ่มลงเหวพี่หนุ่มพัดลงเหวฮะ เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมเลี้ยวไหมไม่เลี้ยวเลยไปแล้วครับโอเค เคาะมาแล้วเคาะมาแล้ว โอ้สวยครับพี่หนุก สวยมอน เยี่ยมเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ฮึบฮึบ
โอ้โห
ดีที่หนึ่งดีที่หนึ่ง ดีที่หนึ่ง ครับพัดดีๆแบบนี้รู้ไหมครับวิธีการง่ายๆคือก็ไปรับรถกับ The Next Shine Shield สิครับ
แสดงว่ายังไม่แรปรถ
สวย โหเต็มเหนียว สวย นี่โปรแฟม พี่แฟมม้วนแบบเมื่อกี้อีกทีได้ป่ะ
ขาพี่พิว
สวยครับ เขาสวยกันทั้งกวนอีกแล้วนะพี่ เห็นจริง เป็นยังไงจ๊ะ
ได้มือกล้องพระการมาถ่ายแล้วเยี่ยมละ
สวย
หวานว่ะเฮ้ยเจรอบนี้ดีว่ะ
เลิศ โอ้โห โดนดีแต่ขวา
All right.
เลิศ จึ๊กจึ๊กจึ๊กอ้าว ไป นู่นเลย จ้า ม้วน โอ้ย เหี่ยว โอ้ย ไป ไปไปไปลงไป เฮ้ย ไปไหน
ทำอะไรของกูเนี่ย
ไปไหน ไปไหน
ไม่มีลายเลยเหรอ
พัดอะไรจ๊ะ
พัตเบอร์ดี้ครับ
ออกอะไร จบอะไร
ก็เดี๋ยวรอดูลูกนี้ก่อนค่อยว่ากัน
เอ้ย เฮ้ย พัดดีด้วยนะ เหี่ยว
เหี่ยวปลาย
ม้วนไม่ม้วน ม้วนไม่ม้วน เอ้ย
อันนี้น่าจะเดี๋ยวลุ้นโบกี้ดีกว่า
พาล่ะ
พาก็ลูกนี้ไง
ข้ามไปเลยเหรอพา
ข้ามไปก่อน
พี่เจดจบอะไรจ๊ะ
อีเกิล
โอ้ย เปลี่ยนคนดีกว่า
ทำไมพี่จะตีอีเกิลไม่ได้เลย
พูดแฟก
ถ้าตีไม่ดีแบบเนี้ยทำไมไม่ไปรับรถที่ The Next Time Chill ล่ะ
เฉยเลย อ้าวอ้าวลืมโปรแฟมเลย
แล้วแห่ตัวเองด้วยนะ
เงียบไปหน่อย
เออวันนี้ไม่เงียบนะ ข้างหลังก็มีอีกคนหนึ่งไหวไหว
ม้วน เอา
โอ้ตบ
เฮ้ย พาไม่พา เอาก็พาได้นี่
ไม่คือไม่อยากพูดไงเพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะดูขี้แอคเกินจริงๆก็เล็งให้มันลงอยู่
ตัดจบ
โอ้ตี
โอเค
เยี่ยมครับ
ดีอย่างเงี้ยแสดงว่าไปรับรถที่ The Next Time Chill มาแน่ๆเลย
เฮ้ยผมไปรับมาจริงๆครับ
เอารับจริงด้วยฮะ
ใช่ครับผมไปรับมารถตู้กับรถเบนซ์ครับ
โอ้นี่ผู้ใช้จริงผู้ใช้จริง
ผมไปรับจริงๆครับผมไปรับมาจริงๆครับ
เยี่ยมครับตามพี่หนุ่ม
ผมก็ไปนะ
ใช่คันขาว
ผมก็แรปใช่
ใช่ใช่
อ่า
อ่า โยโย่
โอ้ฮาเลยนะถ้าไปเกโจ้โจ้นี่ใช้ได้เลย
ว้ายซ้าย ม้วนม้วนม้วนเด้งขึ้น ปึ้ง อ้าว เด้งขึ้นแล้วด้วย ได้ฟรีดอกเก่งนี่
เข้าไปดิ
โอ้ย เลี้ยวแรงอ่ะ
เยอะโอ้เยอะมากเลย
ดูดูดู
เฮ้ยเฮ้ย ลูกระเบิดเฮ้ยเฮ้ย
ดูไว้ดูไว้ไอ้ยอ
พัดดีเพราะ
สวักพัตเตอร์
เลย
นี่เอาไปแรปที่ชายแอนชิลอะไรนะ
ไม่ใช่
นี่เยอะแยะ
เฮ้ย เฮ้ย มันมีขวา
ขวา
ขวา สวย ไป
เอ้ย
สวยเลยเข้าไปแล้ว
คุณแปม มาพี่สม
เฮ้ย นี่เป็นโปรโสม
เฮ้ยลงแล้ว
เฮ้ยลงมันอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบางกล้องอีกบางกล้องอีก
ภาษาโยกเลย อ้าว โอเค
รอยพี่แบงค์รอยโอเคพื้น โอเคพื้นโรบี้
อุ้ยหัวเราะดังขอโทษ
เละ
โห โคตรจะเก่ง เป็นไง ตึกตึก เฮ้ย เฮ้ย อย่าเหี่ยว อย่านะ อย่า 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 อย่าเหี่ยวเหมือนเดิม นี่ ชาร์จหลุม ลง ลง เอ้ย
ดีที่สองดีที่สองไอ้หนูดีที่สอง่
นี <laughs> เย้ มาดูปู่โสมกันดีกว่านะครับ <laughs>
ปู่สมไม่แต่งตัวโคตรอังกฤษเลยว่ะ
เขาเหมือนใส่บ็อกเซอร์มาพี่
ไอ้เหี้ย แคดดี้ไม่เข้าใจแฟชั่นเลย
ลายกว่านี้ก็นกยูงแล้วล่ะ เป๊ะน้ำหนัก
อ่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
แรงหน่อยใช่เลยตัวเปลี่ยนพัตเตอร์แล้วนะ
ใช่
อย่า อย่า อย่าทำเสียงแบบนี้
ออร์สม ออร์สม ว่าแล้วไม่ลง
สุดยอด
โอ้โหลงว่ะ
เฮ้ย แอคได้เลย แอคได้เลย พัตเตอร์เขาดีจริงๆ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
หลุมสิบสี่แล้วครับทุกคน ดูพี่หนุกก่อน
ว่าออกเอาหน่อยนิดนึงแล้วก็ แล้วก็
โอ้สวยครับ
อืมตรงมาก โอ้ยฟ้า
ใครก็ไม่รู้โนวันพี่เขาบอกว่าไอ้เหี้ยจังหวะไม่ได้เลย
<laughs> หมุนติ้ว ลูกนี้ตีไงครับ
ลูกนี้จะตีให้มันไปก่อนครับ
เออ โคตรเท่
อย่าไปพูดเยอะอย่าไปพูดอะไรเยอะ
อะไร
มันต้องดูที่การกระทำ
อืม
โอเคอยู่ซ้าย
เออ
อุ้ย
เฮ้ย ทำเป็นเล่น ม้วนกลับ กลับเปล่ากลับ กลับ ไม่กลับ กลับ ไม่กลับ ไปเลย ไปแล้ว ไปเลย
เฮ้ย
ไปแล้ว ไปเลยจ้ะ คุณปู่พัดอะไรนะ
อาราบูจิอาราบูจิ
เออ อาราบาจีพัดอะไรนะ
พัดมาดิ
เออไป
อาราบูจิ
อาราบาจี
เบาจัดเลย
<laughs> เฮ้ย ม้วนเปล่า
ทางเดียวกันเลย
อาราบาจี
ถ้าแรงกว่านี้ลงอาราบูจิ
อุ้ยเบาเบาลูกเบาลูกเบาลูกเบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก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 อ้าย <laughs>
มั่นใจเลยค่ะ
ข้างหลังลุ้นกว่าคนพัดอีก อ่ะ อ่า อ่า
สวองเบบี้ พัตเตอร์สวัก
ดูพี่ อยู่นี่ โอ้สวยงาม
พา
อะไรบอจีข้องใจ
โบกี้ครับ
โบกี้เหมือนกันครับ
แผนสองหลุมท้ายเราเป็นไงครับ
หลุมนี้เราพาคือแย่ที่สุด แล้วก็หลุมหน้าก็พา
เออ แล้วเป็นไงพี่
เออวันนี้ไม่เน้นพาครับ พอดี
เป็นเบิ้ล
ชอบกิน double
โอ้เหี้ยไปแล้วทะลุ อุ้ย
อ้าว
พี่น้อง
<laughs> ความหวังหมู่บ้าน โอ้ไม่เลี้ยวหน่อยเหรอ ข้ามนะ โอ้โห คนหล่อคนเท่เลยครับนาย ตีดีเพราะอะไร ตีดีเพราะอะไร
ที่ตีดีแบบนี้เพราะว่าผมไปรับรถกับ The Next Shine Chill ครับ ขอบคุณมากครับแอค
เออ <laughs> ครับ
เพลงโคตรเล้าเลยวะ โอ้โหซ้ายไปไหนวะ
อ้าว
ชิบหายแล้ว
โอ้โห โดดลงบ่อ ไม่นะ โอ้โห ยากกว่าเดิมอีก
คุณผู้ชมทำยังไงคุณผู้ชม
โอ้โห ท่ามันแบบว่า เอ้ย ไอ เก่ง เยี่ยม โค้ง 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 อะไรกลับกลับกลับ ไม่กลับ ไม่ ไม่ ไปไหน อ้าว อ้าว น้ำไปหนึ่ง สวยมาก
ผมชอบพี่หนุกมากๆเลยครับในการรูทีนพี่หนุกจะต้องแบบเคลียร์กล้ามตลอดเวลาแบบ
Tricep tricep
เดี๋ยวผมจะรูทีนพี่หนุกให้ดู
ไอ้ routine routine ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายถ่ายด้วยเหรอเนี่ย เออ
<laughs> แย่มาก
โอ้โห
เออ สวยมาก
เวอร์เวอร์
พี่แค่ตีเล่น
อะไรพี่แค่ตีเล่นเล่นโอ้โห
ว้าวอุ้ยตกน้ำตกน้ำ
เออ อะไรนะ เราตกลงกันว่าอะไรนะ เอ้ย ไปละ ไปละ จบ จบกันตรงนี้
ถ้าถ้าไม่อยากตีตกน้ำนะครับก็ไปรับรถสิครับที่ The Next High Chill ครับ ดูแบงค์ใจดีวันออนกันครับ
ระยะ
สามร้อยหลาครับ
โอ้โห
ถึงแน่นอน
โอ้ย เลิศ ม้วนลง ไอ้ เอ้ยเอา หลุมอาถรรพ์ไม่มีใครลงทั้งนั้น
ใคร
ชวนเฉย อ้าว เย่อาราบาจี
ตอบเยอะมาก
มาถึงพันไหน